สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับพิก Perfect อยู่ที่โชว์รูม Perfect Qualify Used Car โชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในลาซานศรีนครินทร์ครับวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันครับ ผมพามาดูรถเข้าใหม่ จำนวนหนึ่งเท่านั้น ประมาณ เจ็ดถึงแปด คันครับ ไม่มากไม่น้อยเป็นรถเข้าใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่เรารับซื้อ turn เข้ามานะครับวันนี้อัปเดตกันในกันหน่อยนะครับว่าในสต็อกของเรามีอะไรเข้ามาเพิ่มมาบ้าง ผมขอเริ่มที่คันแรกครับเป็นรถห้าประตู ยี่ห้อ โตโยต้า ในรุ่นของ Yaris หนึ่งจุดสอง เจ คันนี้รถปี สิบสาม สีส้ม สีส้มคันก่อนครับโหได้รับความนิยมมากนี่ก็มีลูกค้านำมา turn อีกแล้วคันนี้ก็สวยครับภายนอกสีส้มเดิมๆ หนึ่งจุดสอง เจ แต่งไฟตัดหมอกเข้ามาล้อ ที อี สามสิบเจ็ด สวยงามครับคันนี้ปี สิบสี่ เสนอขายราคาที่ สามแสนเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมส่วนลดนะครับ สามแสนเจ็ดพัน บาทยังไม่รวมส่วนลดถ้าอยากรู้ว่ามีส่วนลดยังไงดูให้จบคลิปดูให้จบคลิปก่อนนะครับคันแรกผมเริ่มที่ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ ปี สิบสี่ สามแสน เจ็ดพัน บาทนะครับผมอ้าวต่อไวๆครับเร็วๆกับอีกหนึ่งคันครับเป็นรถ Toyota เหมือนกันคันนี้บางท่านคุ้นหน้าคุ้นตาครับเคยเห็นแล้วมันก็คือ Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันเจ็ด นะครับปี สองพันเจ็ด ราคาขายกันอยู่ที่ เจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นเกียร์เมนนวล ทำให้หมดแล้วโคมไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ครับล้อแม็กยางใหม่ ที อี สามเจ็ด น็อตแดงครับฝาครอบแบมโบเบรกหลังดำพ่นสวยงามภายในเบาะหนังดำด้ายแดงเกียร์เมนนวลพวงมาลัยนาดี้วิทยุแจ้งตามตรงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ ลองเทสแล้วใช้ยังไม่ดี นะครับคันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็น Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับงงดิพูด J แล้วก็พูด E นะครับ หนึ่งจุดห้า E สีบอลเงิน เอ้าต่อไวๆกันอีกคันครับก็เป็นรถ Toyota อีกแล้วครับเป็นรถ ขนาดกลางกันบ้างคันนี้ มาในตัวของ Toyota Corolla Altis นะครับผมคันนี้เป็นรถสีบอลเงินนะครับหาราคาสักครู่ สีบอลเงินครับปี สองพันเก้า ครับ หนึ่งจุดหก อี ราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทคันนี้ก็ยังไม่รวมส่วนลดเช่นกันครับผม พูดกันเบื้องต้นก่อนละกันสามคันนี้เอาไปเลยครับจอง สามพัน มีส่วนลดเพิ่มให้ถึง สามหมื่น บาทลองไปดูกันลองไปคำนวณดูครับยาริสครับ จอง สามพัน ลด สามหมื่น วีออสจอง สามพัน ลด สามหมื่น อาร์ติสจอง สามพัน ลด สามหมื่น ยาริส สามแสนเจ็ดพัน บาท Vios หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท Altis ครับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สามคันนี้จอง สามพัน รถเพิ่มให้อีก สามหมื่น บาท ประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อกันดีกว่าครับ ต่อกันดีกว่า ยังมีอีก ตามกันมาครับ อีกรุ่นอ้าวข้ามแบรนด์และข้ามแบรนด์กันบ้างครับรอบนี้ เมื่อกี้เป็น Toyota สามคันเลย คันนี้มาเป็น Honda City กันบ้างครับ คันนี้เป็น Honda City ครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว V ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ถ้าท่านใดอยากรู้ว่าเลขไมล์เท่าไหร่ครับ ก็สอบถามมาทางด้านล่างครับ เป็นเบอร์โทรก็ได้ครับ หรือว่าคอมเมนต์ด้านใต้ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป หรือว่าเป็นผมติดต่อกลับไปนะครับ อันนี้คือปี สิบเจ็ด นะครับผม หนึ่งจุดห้า วี สีบรอนซ์เงินนะครับ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อกันอีกคันครับ เป็นรถเทิร์นเข้าหน้าร้าน ทรงนี้เลยก็รับซื้อเข้ามาทรงนี้ก็ขายกันทรงนี้เลยครับ เป็นด้านนอกเห็นเลยว่าเป็นรถ Isuzu D-Max สีขาว ฝากระโปรงหน้า Kevlar ครับ ลายสองยอดนิยมฮะอากานะคาร์บอนวิสาดครับ ฟิล์มชาเขียว เบาะเดิมหุ้มหนังสวยงาม เป็น cab four สี่ประตูตัวเตี้ย ล้อคอสมิกครับ ยางบวมนะครับเขาเรียกว่าทรงยีราฟตัวนี้เป็น Isuzu Double Cab ครับ หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบ ครับ ราคา หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สวยรถเถ้าแก่ใช้นะครับ ก็ดูดิกระจกข้างเป็น cab square ด้วยนะครับ หัวเคฟเออหัวคาร์ฟข้างเคฟนะ กระจกคาร์ฟว้าได้อยู่คันนี้ manual ด้วย รถปีใหม่ปี ยี่สิบ เจ้าของเอารถตู้ไปครับ เอารถคันนี้มาดูดิ ด้านบนก็มีแก๊ปอากานะด้วยนะครับ สวยๆ สวยจริงนะ ฝาท้ายอากานะด้วยนะก็มีฝาหน้าอากานะ แก๊ปบนอากานะ ฝาท้ายอากานะ กระจกข้างครับ square ล้อคอสมิก ยางใหญ่ยางโต ยีราฟแคะสี่ประตูเกียร์ manual นะครับ ราคาผมขอดูอีกรอบ พูดแล้วจะตกใจ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งจุดเก้า เอส ปี ยี่สิบ สวยครับสวย คันต่อไปครับ เป็นรถตัวไหนครับ เป็นตัวไหนวะ สองคันนี้เหรอ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง สองคันนี้ชิปหายครับพูดราคาผิดไปแล้วครับ แหมสำหรับ Honda City หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ไม่เป็นไรครับ พูดไปได้เลย เพราะมันคือรุ่นเดียวกันก็คือ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ราคาขายก็เท่ากับคันนู้นเลย สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ชอบแบบไหนอย่างไรก็บอกตัวรถเหมือนกันเป๊ะครับ แม้กระทั่งสีครับ ต่างกันเพียงแค่สองอย่างก็คือเลขเครื่องกับเลขตัวถังเท่านั้นเอง ย้ำอีกรอบครับ ผมพูดกันอีกนี้ สี่คัน สามคันพูดมาแล้ว ยังเหลืออีกคันหนึ่งเป็นรถเก๋งคันใหญ่คันโต แบบต่อเนื่องเลยครับกับ Honda Accord คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล ครับ ปี สิบหก คันนี้ขายป้ายแดงก็อยู่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท วันนี้เราขายเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น รถปี สิบหก สองจุดศูนย์ อี แอล สีสันสวยงามครับ สีดำยังน่าใช้ครับ หรูหราหมาเห่าครับ ล้อแม็กลาย two-tone ปัดเงาสองสีสวยงาม มือเปิดประตูโครเมียมชายประตูเป็นโครเมียมเช่นกันครับ สวยๆจริงๆครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท สีดำ ที่ผมมาทั้งหมดครับ ใน สี่ คันท้าย มี Honda City สอง คันครับ Isuzu D-Max ปี สิบเก้า หนึ่ง คันครับ แล้วก็เป็นเจ้า Honda Accord อีก หนึ่ง คันครับ สี่ คันนี้เข้าร่วมโปรโมชั่นครับ จอง สี่พัน มีส่วนลดเพิ่มให้ถึง สี่หมื่น บาทครับ ท่านใดชอบแบบไหนอย่างไรครับ เสนอวันนี้ก็ประมาณ หกถึงเจ็ดถึงแปด คันโดยประมาณ ไล่มาตั้งแต่คันแรกครับ Yaris หนึ่งจุดสอง เจ ใช้สมองทบทวนตัวเองหน่อย หนึ่งจุดสอง เจ ปี สิบสี่ ครับ สามแสนเจ็ดพัน บาท Vios ครับ ปี ศูนย์เจ็ด ครับ เกียร์ manual คันนั้นราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อกับรถขนาดกลางของ Toyota ครับ เป็น Corolla Altis ครับ คันนั้นเป็นรถปี ศูนย์เก้า ขายราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ถัดมาเป็นรถเก๋งขนาดเล็กของ Honda กันบ้าง เป็น Honda City ปี สิบเจ็ด ก็ขายราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หรือจะเป็น Honda Accord ครับ ด้านหลังผมปี สิบหก ครับ ตัว อี แอล เลยสีดำสวยงาม คันนี้ก็ขายราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท เกือบเท่เกือบหล่อครับ เอาไปอีกหนึ่งคันครับ กับรถกระบะ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส หัวคาร์บอน ท้ายคาร์บอน แก๊ปคาร์บอน กระจกข้างเป็นคาร์ฟ square ล้อแม็กคอสมิก ยางใหญ่ยางโต คันนี้ขายราคา หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท พูดไปตรงนี้ผมบอกเลยว่าจอง สามพัน หรือ สี่พัน ก็ได้ครับ มีส่วนลดเพิ่มให้ สามหมื่น กับ สี่หมื่น บาท เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่อยากพูดเยอะครับ สมองผมเริ่มเบลอตั้งแต่เจอเธอเดินกับเขา อยากให้ผมรู้นะว่าคุณแอบไปเดินด้วยกันเมื่อไหร่ครับ แต่ถ้าอยากได้รถดีๆ มาหาเราที่ Perfectcar อยู่ที่ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด เบอร์โทรมีโทรมาหาได้ครับ แล้วเจอกันที่ Perfectcar สวัสดีครับ